ไปแล้วมึง ไปแล้วหนึ่ง
ลักกีล่า
มึงถอยมึงถอยมึงถอย
โอ้ย
ใช่พี่กิตไม่รู้มันทำไมประเทศไทยชอบทำถนนหน้าฝนนะมันก็งง หน้าบ้านนี้ทำไม่พักเลยลำบากมาก เหลือนิดเดียวป่ะที่กิน
ดิ
ประมาณนู้น
จะลงไปกลาง
ไป ไหล ไปลอยลงสู่ทะเลให้หา
ห้าวจังเลย
ไม่ไหวพี่นัทแบบว่ามัน แต่เมื่อวานเพื่อนอร่อยจริงๆนะเพื่อน เป็นเชฟมาจากสวิตเอออสเตรเลีย หมดแล้ว เยียดเปียก
ไปช่วยล่างก่อน โอ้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 ไม่เอาเรื่องว่ะ
แกะตรงนี้ครับ
สามตัวเลยว่ะ
I never miss a shot.
ทีล่ามาว่ะ
อะไรครับ พี่กิต ซี เอฟ ผ้าอะไร
กูก็ล่อ
เอ้ยไปไปช่วยร้านหน่อยได้ป่ะนนท์
ไม่ไหวแล้ววะ พี่ต้องปล่อยล่างนะ
พี่พีทเราว่าเราเล่นแบบว่าเล่นพวกอดีตหลักยังไม่ตึงเท่านี้เลยนะ
เออว่ะ แปลกว่ะ เล่นไอดีหลักมันง่ายกว่านี้วะ ไม่ พี่ว่าพี่ตรงเป็นเพราะพี่ stream นั่นแหละ
สวย โวโว เก่งนักเหรอฮะมึงอ่ะมึงทำอะไรดิเป็นส้นตีนอะไรฮะ มาดิมาดิรู้จักเป้าตัวติ่มอะครับ
มันมา มันมาบนสองตัวว่ะ ลัมเบอร์ติดว่ะ น็อต
อย่าไปกลัวครับพี่ มาดิมาดิมาดิแล้วไงอะ มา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  นี้ผมจะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เล่นกับพี่พีทนะครับ พี่ผมมา
อีกทีเดียว
ฆ่าพี่กูสัตว์
เฮียแม่งฟิกว่ะทีเดียวแล้ว
มึงต้องโดนส้นตีน
ทีเดียวตายแล้ว
มึงต้องโดนส้นตีนมึงต้องโดนส้นตีน
ช่วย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 
ไปแล้วไปแล้ว
มาดิ อะไรครับอะไรครับลุงพล อะไรครับลุงพล อ๋อไม่เกี่ยวนะลุงพลไม่เกี่ยวโทษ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  แค่เธอบอกว่ารักสัก พี่จะแตกหัวพี่พีท ไอ้ฟาดไม่แตกพี่พีทแตกวะอ้าแตกจนได้ ไปเลยพวกเรา มึงเป็นอะไร ไปดิโอ้ เห็นอยู่กันในดิสนึกว่ามีรอบหลักผับทิป เนี่ยลุงพลมา stream เทพน็อตด้วยเตางอย
โอ้ลุงลุงค่าตัวแพง
แล้วไงอ่ะ ใครกลัวอยู่แล้ว เป้เข้าปะล่ะ
เข้าเข้า
จะตายแล้วนะ โอ้ โอ้ย
สู้เขาพี่เออ ขึ้นเร็วของ
พี่พีชกินข้าวยังครับพี่พีชสบายนะ
ครับ
เกมนี้ยิงข้าวยังพี่สบายใช่ไหมสบายแล้ว
โอ้สบาย เริ่มสบายแล้วครับผม เดี๋ยวมุมุมุ
<laughs> สู้เขาหญิงสู้เขา
มูลามาอีกทีอะรู้สึกสบายเลยแหละ เฮ้ยพี่พี่พี่ไปปล่อยมังกรล่างนะ
เฮ้ยฮัลโหลนี่มีกู
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
มีกูพี่พีชอยู่นี่นะ
นี่นี่ก็ ยิงยิงยิงฟรีสปอร์ตเลย โอ้โห
ไปแล้วมึง ไปแล้วหนึ่ง
โป๊ะ
มึงนี่มันเลี่ยมนะอี
โป๊ะ
พี่พีช
It's all skill.
ระวังกีฬาเข้าหลังนะพี่ กีฬาอยู่
โอ้โหโคตรแรงเนาะต้อง มึงต้องแปลงร่างให้โดนเทลแล้วเข้าเทลอ่ะ
อะไรกีฬา
เนี่ย
นี่นี่กีฬาอยู่นี่ครับ หมดแล้วหมดแล้ว
เนี่ยเนี่ยตายห้าหมดละ โอเค ทำ หายแล้วมึงถอยเลยมึงถอยมึงถอยมึงถอย
โอ้ย
ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิดลัมเบอร์ไม่เกิด ไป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 
I always find my mark.
โอ้โหก็ตายเย็ดเปียด เออโดนที่กูดิ ตุ้ม ตายตายบายบาย เราตายหมด้
เฮียเอ ย ทำไมมันตึงกว่าเล่นคอนอีกวะไอ้เหี้ย
ตึง ตึงทุก
เปลี่ยนไปเล่นรหัสแปดสิบดาวมันไม่ตึงอย่างนี้แล้ว เลยดอทเอ้ย